สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสระโกสินารายณ์ สถานีแห่งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในนามของเส้นทางรถไฟสายมรณะ สำหรับสถานีสระโกสินารายณ์นะก็อยู่ระหว่างสถานีชุมทางหนองปลาดุกกับสถานีลูกแกนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณย่านสถานีนะครับผมก็จะมี รางรถไฟ2รางนะเป็นรางประธานแล้วก็รางหลีกสำหรับตอนนี้ก็มีการ ลำเลียงตู้สินค้านะในรางหลีก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของคลิปเราในวันนี้นะสำหรับคลิปของเราในวันนี้เราจะมาชมทางด้านฝั่งขาขึ้นนะครับของสถานีซึ่งไปทางนี้นะก็จะมีเส้นทางรถไฟที่แยกเข้าไปโรงงานกระดาษสยามคราฟท์นะเป็นเส้นทางรถไฟสายเก่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้ว สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเดินสำรวจเส้นทางนี้กันนะครับผมก็ได้มียูทูบเบอร์บางช่องเนี่ยมาทำคลิปแล้วสำหรับวันนี้เราก็มาชมในส่วนของจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณจุดตัดทางรถไฟทางด้านฝั่งขาขึ้นของสถานีสระโกสินารายณ์ทางด้านนี้ก็คือทางประธานนะที่รถไฟเนี่ยใช้วิ่งอยู่ทุกวัน สังเกตทางด้านซ้ายนะครับจะมีร่องรอยของทางรถไฟเนี่ยที่จมอยู่ใต้ถนนนะก็พอเห็นสันรางเนี่ยขึ้นมาบ้าง สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางในอดีตนะที่รถไฟเนี่ยจะใช้ขนส่งกระดาษ นะก็จะวิ่งไปตามทางนี้นะแล้วก็โค้งไปทางด้านนู้น แล้วก็จะมีประแจเข้าไปที่โรงงานซึ่งก็จะเดี๋ยวเข้าไปทางด้านนี้อีกทีนะครับผม นี่นะครับก็ยังพอมีร่องรอยของสันรางเนี่ยโผล่มาให้เราเห็น แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโดนพวกหญ้าพวกวัชพืชเนี่ยคุมไปหมดแล้ว นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับร่องรอยของสันรางนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นสนิมหมดแล้ว <laughs> แล้วก็โดนหญ้าวัชพืชปกคลุมหมด นี่นะครับผมก็เป็นร่องรอยความเจริญของอดีตนะที่เราใช้รถไฟเนี่ยขนส่งสินค้า แล้วก็ดูพอแค่นี้นะครับสำหรับร่องรอยที่อยู่ตรงนี้ส่วนถ้าเดินเลยไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสภาพทางมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามันรกมากนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่แยกเข้าไปบริเวณไปโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ สำหรับทางด้านนี้นะครับก็ยังพอมีร่องรอยให้เห็น คือร่องรอยของทางรถไฟเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นช่วงๆมันจะไม่ได้มีชัดตลอดเส้นทางนะครับผม แต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นชุมชนบ้านคนไปแล้วหรือบางส่วนก็โดนหญ้าคลุม นี่นะครับยังมีร่องรอยนะตรงนี้ นี่นะครับผมถ้าเห็นเงาผมก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> นี่นะครับก็อาจจะตัดผ่านถนนนี่นะครับผม นะมีต้นอะไรขึ้นเนี่ยดอกเหลืองๆ นะ <laughs> นี่นะครับผมแล้วก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะ บางส่วนเนี่ยก็จมดินไปแล้วนะครับผม แล้วก็ทางด้านหน้าของเราก็จมใต้ถนนไปเรียบร้อย มีรถวิ่งผ่านมาพอดี นี่นะครับด้านหน้าเรามองไปเนี่ยจะเห็นโรงงานสยามคราฟท์เป็นหลังคาสีฟ้าอยู่ด้านหน้า นะก็ข้ามถนนมาชมกันต่อนะครับผมในส่วนของฝั่งนี้เนี่ย นะก็จะมีร่องรอยของรางรถไฟอยู่บ้าง แต่ถ้าตรงเข้าไปเนี่ยก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันรกมากเลย นี่นะ จริงๆก็ไม่ใช่เส้นทางรถไฟที่ไกลอะไรนะเป็นเส้นทางที่อยู่ใกล้ๆนี่เอง อันนี้นะครับสภาพปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นป่ายูคาลิปตัสแล้วก็มีต้นไม้เนี่ยขึ้นเยอะเลย ในเมื่อเราเดินไปตามแนวทางรถไฟไม่ได้นะก็ขออนุญาตมาเดินบนลานปูนแล้วกัน นะก็ถือได้ว่าเป็นด้านข้างแนวเส้นทางรถไฟนะครับผมสำรวจร่องรอยของอดีต นี่นะครับแนวทางรถไฟเนี่ยก็จะจมอยู่ใต้ดินบริเวณทางด้านนี้นะ ส่วนโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ก็คือหลังคาด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยแหละ ขออนุญาตนะครับเดินไปตามโค้งนะก็จะเป็นโค้งด้านซ้าย แล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยก่อนที่จะถึงโรงงานนะก็จะมีสะพานของรถไฟอยู่หนึ่งสะพาน เท่าที่ผมจำได้นะยูทูบเบอร์ที่มาเคยทำสำรวจเนี่ยก็จะมีช่องรถไฟไทยการเดินทางแล้วก็ช่องนิกเกิลพาทัวร์นะ ถ้ามีช่องอื่นยังไงก็บอกกันได้นะ <laughs> นี่ก็มาสำรวจนะครับในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆนะประมาณบ่ายสอง เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเลือกช่วงเวลาสำรวจได้ถูกเหลือเกินนะมาสำรวจ <laughs> แดดกำลังจัดเลย นี่นะครับผม โอเค จริงๆทีแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเส้นทางที่แบบไกลนะครับผมจริงๆไม่ได้ไกลอะไรเลย แนวเส้นทางรถไฟผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าตรงไหนนะ แต่สภาพปัจจุบันนะครับก็ตามที่เราเห็นนะ มีต้นไม้แล้วก็มีกำแพงกั้น ก็แสดงว่าในอดีตเนี่ยการขนส่งสินค้าทางรถไฟเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทมากกว่าปัจจุบัน ซึ่งก็พอที่จะเดาเหตุผลออกนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยการขนส่งทางถนนเนี่ยมัน เข้ามามีบทบาทมากกว่า ทางรถไฟก็เลยอาจจะลดบทบาทลง แล้วก็กลายเป็นตำนานนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ มาย้อนรอยอดีตสักนิดนึง นี่นะครับเดี๋ยวเราเดินไปตามเนี้ยนะตามเส้นทางนี่แหละ สองข้างทางนะครับก็มีต้นยูคาลิปตัสอยู่ และด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลองชลประทาน ซึ่งก็จะมีร่องรอยนะครับของสะพานรถไฟ ก่อนที่เราจะไปถึงโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ หวังว่าเพื่อนๆนะก็คงจะเพลิดเพลินนะครับกับการเดินชมบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศยามบ่าย ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรี นี่นะ เราเจอร่องรอยของแนวเส้นทางรถไฟนะครับผม ด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะนี่ ก็แสดงว่าเส้นทางที่ผมเดินมาเนี่ยก็คือแนวของเส้นทางรถไฟเก่า ซึ่งอาจจะจมอยู่ใต้ดินนะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะ <laughs> มาเจออีกทีเนี่ยก็คือด้านหน้าเลยบริเวณคลองชลประทาน โอเค ก็จะพยายามไม่ตัดไม่ต่อนะหรือตัดต่อให้น้อยที่สุดเพื่อที่ เราจะได้เห็นบรรยากาศกันแบบครบๆรู้สึกว่าเขาจะทำเป็นทางเดินอย่างดีนะให้ข้ามสะพาน นี่นะครับ นี่มีสันรางนะโผล่มาหน่อยนึง โอเคนะครับผม ทางด้านฝั่งนี้เป็นไงอะมี โอเคในเมื่อมีเราก็ไปต่อสิครับรออะไรล่ะ นี่นะครับบริเวณถนน รางเล็กนะครับผมไม่น่าจะใช่ราง100 ปอนด์น่ะ นี่นะครับ บรรยากาศสองฝั่งถนน นะมีรถบรรทุกนะครับอำเภอบ้านโป่งกับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่รถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งเยอะ โอเคนะครับในเมื่อไม่มีรถเราก็ไปต่อ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานรถไฟข้ามคลองชลประทาน นะซึ่งตอนนี้ก็มีการสร้างทางเดินข้ามอย่างดีนะ เมื่อก่อนตอนที่ช่องรถไฟไทยการเดินทางมาสำรวจเนี่ยผมดูคลิปอยู่ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นสะพานเปล่าๆนะก็ ยังข้ามไม่ค่อยสะดวกนะตอนนี้ก็โอเค นี่นะครับก็ก่อนที่เราจะข้ามแล้วก็มาดูสะพานกันก่อน บริเวณด้านข้างนะครับผม มีการสร้างทางเดินแล้วก็ราวระเบียงอย่างดีนะทาสีเหลืองสวยงาม ส่วนบริเวณตรงกลางนี้นะครับก็คือสะพานรถไฟ เก่าแก่นะครับผม แล้วตรงไปเนี่ยก็จะเป็นโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ นี่คลองชลประทานนะ นะก็เป็นเส้นทางรถไฟสั้นๆผมคิดว่า ไม่น่าจะถึง1กิโลเมตรหรืออาจจะโลนิดๆนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะมาข้ามสะพานแล้ว หลังจากที่เดินสำรวจเส้นทางรถไฟมานาน นะก็ขอบคุณนะครับที่น่าจะเป็นเทศบาลตำบลท่าผานะที่สร้างทางเดินให้ <laughs> ด้านหน้ามีรถบรรทุกมาพอดี ก็หยุดชมวิวนะครับกลางสะพานสักนิดนึง นี่นะครับผมคลองชลประทาน ส่องดูบริเวณด้านข้างนะครับของสะพานรถไฟซึ่งก็ด้านล่างเนี่ยยังเป็นหมอนไม้นะ ในอดีตเนี่ยก็ใช้หมอนไม้ส่วนปัจจุบันก็เป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นเหล็กหมด สำหรับทางด้านนี้นะครับผม สำรวจบ้างส่องบ้างนะนี่นะครับ สภาพของสะพานรถไฟ ด้านล่างน้ำไหลแรงมากนะครับผม โอเคมาเดินสำรวจกันต่อนะ นี่นะครับด้านหน้า รู้สึกด้านในนี่เราจะเห็นพวกกระดาษลังอะไรต่างๆนะที่เหมือนกับอัดเป็น สี่เหลี่ยมนะเป็นแท่งเป็นกล่องประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เดินได้อย่างสะดวกเลย <laughs> ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นถนนอีกถนนหนึ่งก่อนเข้าโรงงาน ส่วนแนวเส้นทางรถไฟที่เข้าโรงงานเนี่ยก็ถูกถนนทับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมองไม่เห็นแนวเส้นทางและแนวราง นี่นะครับก็ทางฝั่งโรงงานเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงแล้วก็ประตูปิด นะก็เป็นร่องรอยต่างๆของอดีตนะ ในการขนส่งสินค้าทางรถไฟนะขนส่งกระดาษ นะก็มาถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะเผื่อ บางคนเนี่ยอาจจะอยากเห็น บางคนก็ชอบดูนะสำรวจเส้นทางรถไฟสายต่างๆในอดีต นี่นะครับผมโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ โอเคเดี๋ยวเราจะลองข้ามถนนไปดูนะเผื่ออาจจะมีร่องรอยของทางรถไฟเนี่ยโผล่มาบ้าง นะก็มาลุ้นกันว่าเราจะเจอร่องรอยของทางรถไฟหรือเปล่า สำหรับตรงนี้ก็คงจะสิ้นสุดการสำรวจนะเพราะว่าด้านในเนี่ยเราคงเข้าไปไม่ได้เป็นพื้นที่ของโรงงาน ก็คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับผม นี่นะน่าจะถูกถนนเนี่ยลาดยางทับหมดแล้ว รถบรรทุกวิ่งมาน่ากลัวมากเลยเสียง <laughs> อันนี้นะครับก็เป็นบริเวณ รั้วของโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามก่อนนิดนึงนะครับผม ก็ข้ามแท่งปูนมาแล้วนะครับผมมาดูบริเวณก่อนที่จะสิ้นสุดปลายทางนะเพราะว่าด้านหน้านี่เป็นกำแพงตันแล้ว มาดูกันว่ามีร่องรอยของรางรถไฟโผล่มาเหนือดินบ้างหรือเปล่า บริเวณนี้ก็เป็นหญ้านะครับผมอ้าวมีนะนี่นะครับ เนี่ยเป็นสันรางโผล่มานิดๆหน่อยๆพอที่จะเห็นนะครับผม นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถูกปกคลุมด้วยหญ้ากันหมดแล้ว ทางฝั่งนี้เป็นไงอะ ฝั่งนี้ก็มีนี่นะครับผม ก็สำรวจกันให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะ <laughs> ไหนๆก็มาละ มีนะ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่า แต่ทางด้านฝั่งนี้จะค่อนข้างชัดหน่อย โอเคนะก็ไม่มีแล้วนะครับผมประมาณนี้ ส่วนด้านในก็เราเข้าไปไม่ได้นะก็คิดว่าอาจจะมีร่องรอยอยู่บ้าง นะก็สิ้นสุดนะครับการเดินสำรวจเส้นทางรถไฟที่แยกมาจากสถานีรถไฟสระโกสินารายณ์ถึงโรงงานกระดาษสยามคราฟท์ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นี่นะครับคลิปก็ประมาณนี้นะ10 กว่านาทีเดินมา เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถนั่งรถไฟนะขบวน257แนะนำนะครับผมมาลงที่สระโกสินารายณ์แล้วก็เดินมาได้ นะไม่ไกลกันมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะสำหรับการติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ